พิณเพลิน channel ค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดพิณนะคะก็สิแบบพามาทำบุญเข้าพรรษาแล้วกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดโพธิสมภรนะคะ จังหวัดอุดรธานี สถานที่รอบๆนะคะ ก็จะแบบวัดโพธิสมภรนะคะ เป็นวัดแห่งที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกวัดหนึ่งนะคะ
ไม่ผ้ากันฝน
นี่ค่ะ เดี๋ยวพาดูอีกวัดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมัชฌิมวาสจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ ในวัดนี้เขาส่วนมากก็จะขอเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรอีกเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปไหว้พระกันนะคะ ตอนนี้เขาก็จัดเตรียมสถานที่เวียนเทียนค่ะ ไปไหว้พระก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดมัชฌิมวาสนะคะ ไปดูนะคะ ในพระอุโบสถนะคะ นี่เราก็อยู่ที่วัดบ้านจิกนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวจะพามาลองดูสถานที่รอบนอกดูนะคะ นี่ค่ะ วัดบ้านจิกจังหวัดอุดรธานี สวยมากสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพิณเพลิน channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพา ดิดพิณแล้วก็ชมเที่ยว ค่ะ บาย